ดูนะคะ เราจะกางแค่นี้นะคะ แล้วก็ลง ลงแค่นี้นะคะ ดูนะคะ เอาดัมเบลเนี่ยอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้น ขึ้นแค่ครึ่งวง แล้วก็ลง ขึ้นนะคะ ปกตินะคะ เอาแค่นี้ง่ายๆ หนึ่ง ดูนะคะ ห้ามทิ้งดัมเบล ตึงนะคะ แขนห้ามตึง ยกขึ้น ยกขึ้นระดับนี้ ยกขึ้นมานะคะ เพื่อให้แบบ ถ้าอย่างนี้กล้ามเนื้อไม่ได้ใช้ ถ้าอย่างนี้กล้ามเนื้อแขนได้ใช้ เสร็จแล้วพลิกมาแค่นี้ แล้วก็ลงนะคะ พลิกลงสอง พลิกลงสาม อ่ะ เวลาพลิกขึ้นนะคะ ให้ศอกตั้งฉากเห็นไหม สี่ ห้า ลงมา แขนไม่ตึง แขนหย่อน ขึ้น ตั้งฉาก หก ลงมา อยู่แค่นี้ แขนหย่อน ศอกงออะนะฮะ ขึ้นมาตั้งฉาก เจ็ด ทำเองแล้วนะ แปด ใครทิ้งดัมเบลนะคะ แขนตึงผิดนะคะ เก้า 10 11 12 13 14 และ 15